กลับมานะ
เออ
ไม่การละครค่ะ
<chuckles> เออทุกคนเป็นห่วงไงเพราะว่าตั้งแต่เรื่องของสุขภาพเรารอบที่แล้วตอนนี้มันดีขึ้นยังไงบ้างลูก
อ่า มันก็หายใจโล่งขึ้นหลังจากผ่าตัดใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้มันต้อง
อืม
recover มากๆคุณหมอบอกว่า อย่าทำงานเยอะเดี๋ยวจะเป็นไข้เดี๋ยวจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าจริงๆการใช้เวลา
เออเออเออ
recover ตัวเองกับแผลที่มันเพิ่งผ่าตัดมันต้องแบบเดือนสองเดือนเลย
อืม เออ
ทุกวันนี้หนูก็ เลือด เลือดไหลนี่ หนูก็รับค่ะ
เขาบอกว่าต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ
นอนแหละเรื่องพักผ่อนแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตแบบอย่าหนักเกินไปแล้วก็ฝุ่นเรื่องควันธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อ่า
ถ้าสูดเข้าไปมันก็จะแบบอักเสบได้ติดเชื้อได้อะไรประมาณนั้น
แล้วแบบนี้มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกไหม
มีอยู่แล้วค่ะคือเหมือนหมอเขาแค่ ทำให้เราหายใจโล่งขึ้นแต่ว่าโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกมัน100%อยู่แล้วใช่ก็
แสดงว่าต่อจากนี้เราต้องเลือก
อืม
part ของการทำงานที่มันปลอดภัย
ทำงาน
ต้องรักษาใช่ต้องรักษาตัวเองเยอะๆ
ตอนนี้คือหมอนัด
มากๆ
follow ยังไงบ้าง
ก็หนูต้องไปล้างไซนัสทุกอาทิตย์เลยใช่เพราะว่าต้องเอาเลือดที่ค้างอยู่ออก
เออ อืมอืม
ลำพังแบบล้างจมูกเฉยๆมันก็ไม่หมด
มันต้องกังวลแน่นอนเพราะว่าเหมือนกับเราทำงานแล้วไม่ค่อยได้ไม่ได้พักแทบไม่พักเลยเนี่ยเออ
ค่ะ
อุปสรรคในการทำงานเยอะแค่ไหน
มัน อืม
เยอะมาก
เพราะเห็นแบบว่าเราต้องพักจมูกตลอดเวลา
เยอะเยอะเยอะก็ทำอะไรไม่ได้เลยคุณแม่ก็ต้องสู้ชีวิตมันก็ต้องสู้เนาะ
เออ
อืม
คือสู้กับงานมาแล้วก็ต้องสู้กับสุขภาพตัวเองด้วย
ใช่สู้กับความง่วงด้วยสู้กับความงงความอะไรด้วย
อย่างงี้มันพอยาที่ทานเข้าไปมันทำให้เราแบบรู้สึก
ทุกอย่าง
โอ้เอฟเฟกต์เยอะค่ะ
เออ
เอฟเฟกต์เยอะ นอนไม่หลับหัวใจสั่นแล้วก็ เหมือนมีกรดในกระเพาะเยอะมากอะไรเงี้ยตอนที่หนูอยู่โรงพยาบาลอ่ะมันต้อง ฉีดยาลดกรดทุกๆ4 ชั่วโมงเลยใช่ก็
แล้วอย่างงี้คือเอาจริงๆคือคิวงานมันพอเห็นสุขภาพขนาดนี้คิวงานเราลดลงหน่อยไหมบอกพี่ขอพักเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ได้
ได้ไหม
<laughs> น้องขำ
โอเค
ก็มีเวลาให้พักผ่อนนิดหน่อยค่ะ
เออ
ใช่ช่วงนี้ก็อยากทำงานค่ะอยากทำงานอยากทำงานอยู่
แสดงว่าคิวมันจริงๆคือมันวางไว้แล้วแหละ
จริงๆมันถูกวางไว้แล้วคือคิวที่หนูได้ผ่าตัดเนี่ยคือคิวที่หนังเขาคืนมาใช่เพราะว่ายัง match กับคิวกับพี่โอไม่ได้
อืม
ก็เลยได้เลิกไปผ่าตัดแต่ว่าหลังจากเนี้ยก็ต้องตาม schedule ที่วางไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
พอมีภาพยนตร์ปุ๊บเดี๋ยวซีรีส์ของเราก็จะต้องโดนถ่ายโพรโมตอีก
ใช
มัน่จะได้พักจริงๆจังๆไหมลูก
เบคว่าไงคะ
อืม
ไม่พัก
ไม่น่า
เออ
แต่ก็ มันก็ถูกวางมาแล้วแหละเพราะว่าต้องพอถ่ายเสร็จก็ต้อง
อืมๆๆ
PR แล้วก็อาจจะมีอีเวนต์อะไรเข้ามา แต่ก็ยินดีรับนะคะ
อย่างเบคกี้พอเห็นพี่ฟรีนนี่ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นไหม
จะทำ
อะไรนะคะ
พอเห็นพี่ฟรีนอย่างเงี้ยเราต้องดูแลตัวเองมากขึ้น
อืมใช่
จริงๆต้องดูแลตัวเองอยู่แล้วเพราะว่าเบคก็สุขภาพไม่ได้ดี 100% เลยก็
เออ อืมอืมอืม
ใช่เราทำงานกันเวอร์เกินคุณแม่
ใช่ผลัดกันป่วยมากๆก็รู้สึกว่าถ้ามีเวลาอยากได้พักผ่อนได้ออกกำลังกายได้ build stamina ที่มันแข็งแรงถ้าสมมติว่า
อืม
อะไรเข้ามา flu หรือไข้หวัดหรืออะไรก็ตามอ่ะมันจะได้สู้ไหว
อืม เออเพราะตอนนี้คือไข้หวัดใหญ่เนาะ
ก็ต้องระวังใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันจะระบาดด้วยเออ
แสดงว่าทั้งคู่ก็อยากมีเวลาที่จะพักผ่อนแบบจริงจังถูกไหม
พักผ่อน
มีคุยกันทุกวันอ่ะแบบว่าอยากไปเที่ยวอ่ะอยากไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ
อืมไม่เป็นไรทำงานไปก่อน
อืม
เออ
ใช่
อืม
เนาะช่วงที่แบบทำงานก็ทำไปก่อน
ใช
มันมีช่วง่ว่างไหมอะแบบหลายๆวันอะไรเงี้ยให้เราได้พักผ่อนแบบงานมันติดกันทุกวัน
ส่วนใหญ่ก็มีงานทุกวัน
มีงานทุกวันค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่บางทีไม่ได้ลงตารางงานก็มีค่ะ
อืมอืม
อืม
ก็คืองานแทรก
เออ
งานรับงานอะไรใช
งานลับที่แบบทุกคนก็จะเห็นทีหลัง
่ ใช
อ่ย่างช่วงตอนนี้คือแบบบินต่างประเทศบ่อยมันหลังจากนี้มันยังมีบินเยอะอีกไหม
อ๋อ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้บิน
ไม่ค่อยได้บินมัน
อา
เดี๋ยวจะบินหลัง
เหมือน มันจะเป็นช่วงๆเนาะมันจะแบบว่าตอนนั้นบินต่างประเทศบ่อยแล้วก็เสร็จปุ๊บเข้ากองละครบ่อยแล้วตอนนี้ก็กลับมา
อืม อืม
PR ใช่
อ๋อ
มันจะหนักไม่เหมือนกัน
เออเออต้องดูแลสุขภาพนะอะอย่างซาเบคเองเราก็แบบเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่แบบประกบคู่เล่นเป็นคุณลูกฝั่งนางเอกหลายๆคนตลอด
ค่ะ
เออปัก
เลยเออตัวปังทั้งนั้น
เออ
ทุกคนชอบบอกว่าหน้าตาเหมือนกัน
เออ <laughs> พี่ชมพี่แอนคนนี้ก็พี่แอนนะ
ใช
เออ่
เออ
ใช่ใช่อาจจะเป็นความลูกครึ่งไหมนะ
อ
เออ
ใช่
า
เราคิดอย่างนั้นไหมแบบว่าเหมือน
ก็พอดูมาดูรูปก็อ้าวก็เหมือนอยู่นะก็เหมือนอยู่นะหนูโตขึ้นหนูต้องสวยแบบนี้แน่เลย
<laughs> อา
<laughs> ใช่ก็รู้สึกว่าพี่เขาเก่งมากๆแบบว่ากับพี่แอนหนูเล่นบทภาษาอังกฤษด้วยส่วนใหญ่ก็ผลัดกันช่วยกันถ้าเจอภาษาไทยพี่แอนก็ช่วยหนู
อืม อืม เออ
ถ้าเจอภาษาอังกฤษหนูก็ช่วยพี่แอนใช่ค่ะสนุกค่ะ
อืม เออ อย่างเรื่องนี้จริงๆสองคนได้สูบวิชาจากพี่ๆเบอร์ใหญ่ๆมาแบบ
อืม
เพิ่มทักษะตัวเองยังไงบ้างเออ
จริงๆเหมือนหนูรู้สึกว่าพี่ๆทุกคนส่งดีมากในการเล่นเล่นด้วยกันในแต่ละครั้งรู้สึกว่าเราแค่เปิดละเออเอ้ยอะไรกันอ่ะ
เออ
ค่ะเหมือนเปิดรับว่าเออพี่เขาส่งมาแบบไหนเราก็ take action มาแบบนั้นแล้วรู้สึก่ว่าพี่ๆทุกคนเก่งมากแล้วก็เล่นตาม
ใช
feel ที่รู้สึกนะตอนนั้นแล้วมันแบบอินมากค่ะ
พูดถึงความปังนิดนึงอย่างซีรีส์ที่แบบวันบวงสรวง
อาใช่
ที่แบบว่าโอ้โหขึ้นเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่ง
ครับ
ทุกคนเฝ้ารอมากกับซีรีส์ปิ่นภักดิ์
ไปเลย
อ่า
หนูแอบเห็นแบบ EP 1เล็กๆแล้ว
อา
โอ้ย
ยังไงปอยไหมปอย
โอ๊ย ได้ดูได้ไง
ปอย
อ๋อ
ไปอัดเสียงไง
อ่า
ADR
ไป voice over มา
เป็นไงน่ารักไหม
น่ารักมาก
โอ้ย ยังไง
คือ โอ้โหมันน่ารักมัน
เออ
มันคันมันอยากพูดเนาะ
ไม่งั้นมันแก้มหรือมันหน้าผากหรือมันจมูก
อุ้ย
มันก็
คอคอ
มันก็
เดี๋ยวนะ
ลอง spoil EP หนึ่ง
เด็กๆอยู่เด็กๆอยู่
เออ spoil EP หนึ่งแบบไม่พูด
EP 1
spoil แบบ EP หนึ่งแบบไม่พูด
ไม่มัน
แบบไม่พูด
EP 1อ่ะมันคือการเล่าว่าตัวละครไหนเป็นตัวละครไหนอยู่
อ่า
อ่ะ
คุณแม่อะไรอ่ะ
ไม่แต่อย่างวันนั้นก็คือที่เวิร์กพอยต์ก็คือแตกเขามากันรอตั้งแต่ตี 5บางคนก็แบบมาจากต่างประเทศใดๆเป็นไงความรู้สึกวันนั้น
น่ารักเกิน
ดีใจเนาะรู้สึกใช่รู้สึกโชคดีมากๆที่มีทุกคนคอยแบบคอยหนุนหลังคอย support คอยอยู่ข้างๆตลอดเลยรู้สึก
อบอุ่นแบบ ใช่ แล้วอย่างวันเนี้ย
วันนี้ก็คนเยอะมาก
เดินมาแล้วสิ่งแรกที่หนูพูดเลยคนโคตรเยอะอย่างเงี้ย
คนเยอะมาก
พูดไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ไหม
ถูก
ใช่ไหมโอ
เออ้
แล้วคืออ่านปากหนูได้เลย
อ่า
เมื่อกี้ ใช่
คนเยอะมากจริงๆก็อยากบอกทุกคนว่าก็ยินดีกับทุกๆการเติบโตของพวกเราแล้วก็อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแล้วก็เติบโตไปด้วยกันในทุกๆ
ใช่
part การเติบโตเลยค่ะไม่ว่าจะงานอะไรก็ยินดีมากๆเลยค่ะ
อืม ดีใจดีใจที่ได้เจอทุกคนแล้วก็
ไปชมกัน
อยากเติบโตเนาะ
ใช่แล้วก็ฝากยูเรนัสด้วยนะคะ 2324วันที่ 4อะไรกรกฎา
ใช่ค่ะ
กรกฎาคม
จ้า
สิงหาคม
4กรกฎาจ้า
สิงหาคม
อีกไม่กี่วันแล้ว
เออ
กรกฎาคมครับ
เออ
ขอโทษฟีนฟี่ง่วง
อีกนิดนึง
จะมีขายบัตรกาล่าด้วย
อ่า
อ๋อค่ะ
วัน
ก็วันที่ 28ใช่ก็อยากให้ทุกคนมาจอยกันเหมือนกันเพราะว่าวันนั้นจะได้ดู
28ใช่ปะ ใช่
EP แรกก่อนใครเลยจะบอกว่าน่ารักมากจริงๆอยากให้ทุกคนมาดู EP แรกด้วยกันแล้วก็จะมีโชว์พิเศษน่ารักน่ารัก่
ใช ค่ะ
จากพวกเรา
28กรกฎาคมค่ะ
เออ
ขายบัตร13แล้วก็มาเจอกันเยอะๆนะคะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.